สวัสดีครับนะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะวันนี้มีรถเก๋งอีโคคาร์นะไซส์เล็กอีกหนึ่งคันมาให้ชมนะเป็น Nissan Almera นะครับผมนะปี สองพันสิบสี่ นะใครเข้ามาชมในคลิปนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปเลยนะฮะ อ่าค้างงวดอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย เศษๆนะครับผมอ่าลองเข้ามาดูนะฮะ สามพัน ต้นๆนะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะฮะ อ่าชุดแต่งรอบคันเลยนะแล้วก็ล้อแม็ก เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเป็นขอบสิบเจ็ด ลายสวยๆเลยนะเป็นโครเมียม สีขาวเดิมนะคันนี้ อ่ารถไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะใส่แค่สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ล้อแม็ก เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เซ็นเซอร์สองจุดนะ สีเดิมมากนะฮะโลโก้ไม่เคยแกะเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลยครับ นี่นะภายในสวยๆเดิมๆเลยนะ ความพิเศษของ Almera นี่นะฮะ ห้องโดยสารนะในโซนด้านหลังเขาจะกว้างมาก อ่าเดี๋ยวสักครู่พาไปดู เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะฮะ เครื่องเสียงจอเดิม อ่ะเดี๋ยวมาดูความพิเศษของ Almera นี่นะครับเครื่องหลังของเขาจะกว้างมากนะกว้างเป็นพิเศษเลย นี่นะครับดูนะฮะ ช่วงเขายาวดีนะฮะ อ่ะ นี่นะครับผมนะถือว่าเจ้าของเดิมใช้รักษาดีมากนะ ดูจากสภาพผิวพรรณด้านในโอ้โหนะเนียบเลย นะกลิ่นภายในหอมๆเลยนะลูกค้า โอ้โหที่วางแก้วนะตรงคอนโซล อ่ามีอยู่สองอันเลย อ่ะมาดูเครื่องยนต์ คันนี้สภาพดีมากนะ ห้องเครื่องเดิมมาก อ่ะดูนะฮะแผ่นเพจ นะเม็ดอาร์ค สวยๆเลย อ่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับผมนะเกียร์ออโต้ ประหยัดน้ำมันมากนะลองดูนะใครที่หาอยู่ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะฮะรายได้ หนึ่งหมื่น บาทสามารถซื้อคนเดียวจบได้เลยนะผ่อนอยู่ที่ สามพัน ต้นๆราคาที่ผมให้วันนี้นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ อ่าผ่อน สามพัน ต้นๆนะครับผมนะ อ่าสายด่วนพี่พันธ์นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมนะสามารถนัดมาชมรถได้ที่ ถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่ม นะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ